โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม PETCHXYZ อีกแล้วนะครับนะก็วันนี้ก็อยู่เกม NxB Ninjavoltage นะครับผมนะ Ninja Voltage นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับผมก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับไม่ใช่เชิงว่าไม่ใช่ตัวใหม่นะครับแต่เป็นอ่าตัวละครรีคิดมากกว่านะครับผมนะนั่นก็จะเป็นในด้านของซึนาเดะคาเงะนะครับผมนะซึนาเดะในร่างของคาเงะแล้วก็จะเป็นอ่าจิระยะนะครับผมนะที่ ตอนพอมันเข้ามาเนี่ยเป็นร่างนี้นะครับผมนะสำหรับซึนาเดะเนาะเป็นเจ็ดดาวใหม่ด้วยนะครับนะ แล้วก็สำหรับจิระยะเนี่ยก็จะเป็นร่างเดิมนะครับผมนะไม่น่าใช่ร่างใหม่นะครับผม แต่หลังจากที่ผมได้มาลองดู skill เนี่ยนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าอ่ารีคิดมารอบนี้นะครับจิระยะเนี่ยสามารถบุกบ้านได้และซึนาเดะก็ไปตามเป็นตัวตามได้แน่นอนครับแล้วก็เป็นตัวบุกบ้านได้แน่นอนนะครับผมนะผมบอกเลยนะครับแต่ว่า สำหรับใครจะข้ามเนี่ยก็ข้ามได้เลยนะครับผมนะเออ มันก็ยังไม่ได้อลังการขนาดนั้นนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นตัวละครเนี่ยชอบจิระยะหรือว่าชอบซึนาเดะอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าสุ่มไปเลยนะครับนะมันไม่ได้แย่นะครับมันใช้ได้เลยนะครับนะสำหรับการบุกบ้านแถมเป็นตัวละคร เอส เอ เอ็ม ด้วยนะครับเนี่ย ulti เนี่ยของจิระยะน่าจะตีสั่นหางแรงนะครับผมนะก็ซึนาเดะก็จะทำ damage เป็นสองฮิตเนาะเดี๋ยวก็มาเริ่มกันที่ของจิระยะก่อนเลยนะครับผมนะหน้าตาการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับค่อนข้างออกมาในด้านของสวยงามนะครับผมนะก็จะเป็นเรื่องของตอนที่สู้กับเพนนั่นเองนะครับผม skill นี้นะครับ หน้าตาการ์ดตอนนี้นะครับก็ skill นี้นะครับผมนะก็จะ เป็นอ่า ulti เนาะ ulti นะครับจิระยะนะครับจะสร้างความเสียหายอย่างมากนะทำให้ศัตรูติดสถานะสับสนและติดใบ้นะครับผมนะ อ่าแล้วก็ฟื้นฟู ซี พี บวก เอช พี ของผู้ใช้นะครับตามระยะเวลานะครับเมื่อเวลแปดจะเพิ่มจำนวน ซี พี และ เอช พี ของผู้ใช้มากขึ้นนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ulti เนี่ยออกมาเนี่ยทั่ว map นะครับแถมค่อนข้างแรงด้วยนะครับผม นะโอเคนะครับในด้านของการพัฒนา skill เนาะ ก็เวลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณห้าสิบห้า หกสิบหกวิเออหกสิบหกวิเท่ากับเจ็ดดาวตัวอื่นเลยนะครับผมนะเลเวลหนึ่งนะครับก็ power อยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับนะก็เมื่อเวลสิบห้านะครับก็จะ cooldown ยี่สิบสี่วิ damage เนี่ยอยู่ power เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมนะน่าจะเป็นพอๆกับอ่าเจ็ดดาวตัวอื่นเลยเนาะโอเคครับต่อมาก็เป็น skill ต่อไปนะครับผมนะ ก็สำหรับ skill นี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหน้าตาการ์ดเนาะ อ่ารู้สึกจะเป็นตอนสู้กับเพนทั้งนั้นเลยนะครับนะในหน้าตาการ์ดที่ทำออกมาแล้ว skill ที่ทำออกมาเนี่ยนะครับจะเป็นตอนสู้กับเพนทั้งนั้นเลยนะครับ skill นี้นะครับก็จิระยะนะครับจะเข้าสู่โหมดเซียนนะครับผมนะแล้วก็จะทำการโจมตีสร้างความเสียหายด้วยปูกบและยากบนะครับทำให้ติดสถานะเดินช้าติด overtime ด้วยนะครับผมนะ และลบล้างสถานะแถมลดการโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูนะครับและลบล้างสถานะเพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้นะครับผมนะและยังมีเพิ่มพลังป้องกันของผู้ใช้ด้วยนะครับแล้วก็มีตรวจกับดักด้วยนะครับสำหรับอ่า skill นี้นะครับผมนะเออถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมนะไม่ได้มีแค่ปลดกับดักนะครับบอกเลยว่ายังมีปลดกับดักอีกด้วยนะครับ skill นี้นะครับ หน้าตาการ์ดจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นรูปที่แบบมีความหมายมากนะครับรูปนี้เนาะไม่ใช่ตอนสู้กับเพนนะครับแต่เป็นนึกถึงตอน อ่าปลอบใจนางาโตะเนาะอืมปลอบใจนางาโตะอยู่นะครับอืมเป็นการ์ดที่มีความหมายมากนะครับ skill นี้นะครับจิตระยะนะครับจะใช้คาถาอัญเชิญนะครับผมอัญเชิญกบออกมานะครับสร้างความเสียหายทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตนะแถมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้ใช้นะครับและยังมีปลดกับดักและยังทำให้ผู้ใช้เป็นอมตะในระยะเวลาหนึ่งนะครับผมและทำความเสียหายมากขึ้นกับศัตรูที่ติดสถานะเดินช้านะครับผมนะ อ่านะครับแล้วก็รู้สึกนะครับว่าตอนผมใช้ skill นี้รู้สึกมันจะเพิ่ม ซี พี ให้ด้วยใช่ไหมทีละห้านะแต่รู้สึกในนี้มันจะไม่มีนะครับผมนะมันจะไม่ได้มีเขียนไว้นะครับ เออนะครับแต่ก็มีปลดกับดักนะครับผมสำหรับจิริยะที่ทำมาใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครชอบเนี่ยสุ่มไปเลยนะครับแล้วตัวผมเองก็จะสุ่มนะครับผมนะและที่เหลือก็น่าจะรอโทเนริ หรือเปล่าเพราะผมอยากตีสันหางแบบเต็มทีแล้วอ่ะเออ คือแบบเสี้ยนแตกตีสันหางมากเลยทุกคนไม่ได้แบบตีก็ได้ตีนะแต่ว่ามันไม่มันอ่ะทุกคนมันแบบโอ้โหอลังการทีแบบสิบล้านอะไรประมาณนี้สิบล้านยี่สิบล้านอย่างเงี้ยทุกคนเออนะครับก็ หน้าตาของซึนาเดะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นในร่างของโฮคาเงะเนาะ skill ในอ่ารีคิดครั้งนี้เนาะ เออไม่ได้เป็นรีคิดร่างสงครามนะครับผมพัฒนา skill นะครับก็พอๆกันนะครับอยู่ที่หกสิบหกวิเนาะในเลเวลหนึ่งนะครับนะ power ก็ หกพันห้าร้อย นะครับนะ โอเคใช้ ซี พี อยู่ที่สี่ร้อยนะครับผมนะสำหรับ skill ของซึนาเดะเนี่ยซึนาเดะนะครับจะรวบรวมจักระไว้ที่มือเนาะแล้วก็จะต่อยทำต่อยพื้นนะครับทำให้เกิดขึ้นกระแทกและทำ damage แก่ศัตรูอย่างมากในฮิตที่สองนะครับผมนะและก็ยังติดสถานะทำให้เป็นอัมพาตนะบวกเดินช้าหรือติด slow นั่นเองนะผมนะและทำให้เป็นอัมพาตระยะเวลาหนึ่งนะครับเมื่อเลเวลแปดเนี่ยทำให้เป็นอมตะนานขึ้นนะครับผมนะบอกเลยว่า skill เนี่ยตอนใช้เนี่ยจะเป็นอมตะด้วยเนาะแล้วก็เมื่อเลเวลแปดก็จะทำให้เราเป็นอมตะเนี่ยระยะเวลานานขึ้นนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะนานขึ้นกี่วินะครับผมเพราะผมไม่ได้นับเหมือนกันแล้วก็ skill เนี่ยยังไม่เวลแปดนะครับก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันนานขึ้นกี่วินั่นเองนะครับ โอเค skill นี้นะครับหน้าตาการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นหมัดแล้วก็รวบรวมจักระแล้วก็ต่อยเข้าไปนะครับเหมือนต่อยอากาศอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นแรงดันอากาศประมาณนั้นนะครับก็ใช้ ซี พี อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ ก็ skill นี้นะครับซึนาเดะนะครับจะต่อยหมัดสร้างความเสียหายกับศัตรูโดยรอบนะครับและยังทำให้ติดสถานะอัมพาตนะครับและลดพลังป้องกันนะครับผมแถมยังเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้ตัวเองด้วยนะครับนะสำหรับซึนาเดะตัวนี้นะครับเมื่อเลเวลแปดนะครับจะเปลี่ยนจากเอฟเฟกต์ medium เป็นเอฟเฟกต์แบบ large นะครับผมนะ โอเคครับผมมาที่ skill ต่อไปนะครับเป็น skill ของหน้าตาเป็นของคาซึยุนะครับผมนะส่วนอันนี้ก็จะเป็น ในตอนที่พุ่งเข้าไปไม่ใช่พุ่งเข้าไปดิพุ่งตามเพนไปนะครับผมนะโดดจากหอโฮคาเงะเนี่ยตามเพนไปนะครับตอนที่เพนลอยตัวขึ้นไปจะใช้คายเทพพิชิตฟ้านะครับผมนะ โอเคอันนี้ก็จะ ซี พี ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากันนะครับ cooldown ที่สิบวินะครับ skill นี้นะครับซึนาเดะจะเรียกคาซึยุออกมานะครับทำความเสียหาย และตัวจับกับดักนะครับทำให้ผู้ใช้เป็นอัมพาตไม่ใช่ทำให้ผู้ใช้ ทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นอัมพาตนะครับผมและยัง heal ซี พี ให้ทั้งทีมนะครับและยังไม่สามารถสร้างสถานะได้ในช่วงระยะเวลาที่กำหนดนะครับเมื่อเลเวลแปดเนี่ยจะฟื้นฟู ซี พี เนี่ยและ เอช พี นะครับมากกว่าเดิมนะครับผมนะ โอเคนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งสื่อจาเดะและจิระยะนะครับผมจะพูดว่าสื่อระยะอยู่แล้วเมื่อกี้นะครับผมนะดีนะหยุดไม่ทันเป็นซึนาเดะได้ทันนะครับผมนะกำลังจะพูดว่าสื่อนายะเลยนะครับ เกือบแล้วนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะเป็นตระกูลอุจิวะเหมือนเดิมอันนี้ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยจากคลิปที่แล้วนะครับ โอเคครับก็เป็นตัว เอส เอ็ม ด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วกันนะหาจิระยะนะครับผมนะสำหรับผมนะครับนะผมจะหาจิระยะเนาะ ก็ขอให้มันมาแล้วกันนะครับผมในพันเพชรเนี่ยมันจะออกให้ไหมเนี่ย เออหรือว่าจะกูจะเก็บรอต่อไปดีวะ จะไว้รอเอ่อตัวหน้ารอรอโทเนลี่อ่ะเอออยากได้โทเนลี่อ่ะอยากได้แบบ ดองเพชรไว้เยอะยังไงก็เปิดแบบเปิดเอาแบบออกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้มันจะมาให้หรือเปล่านะครับ นะอืม โอเคครับผมก็ อ่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไม่จบนะครับผมนะผมก็แนะนำนะครับว่า ใครสายบุกบ้านเนี่ยแล้วยังไม่มีตัวบุกบ้านอย่างเช่นตัวเจ็ดดาวยังไม่มีนะครับผมนะก็ไม่มีตัวเจ็ดดาวนะครับผมไม่มีโตเจ็ดดาวตัวนี้ไม่มีซาสึเกะตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่มีเป็นตัวนี้นะครับมีแต่ตัวเก่าที่มันเริ่มจะทยอยตก meta ไปแล้วนะเออนะครับก็สามารถสุ่มจิระยะมาได้เลยนะครับเอามาเล่นเนี่ยบุกบ้านได้แน่นอนนะครับสำหรับจิระยะเนี่ยผมการันตีนะครับนะถ้าใครบุกบ้านไม่ได้เนี่ยก็มาด่าผมได้เลยนะครับผมนะแต่ก็อยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับนะฝีมือต้องเก่งด้วยนะเออ ถ้าไม่เก่งก็บุกไม่ได้นะครับผมนะมันก็ต้องมีฝีมือในค่อนข้าง มีฝีมือในการเล่นนะครับบวกกับตัวละครเก่งนะครับแล้วก็จะทำให้เราเล่นเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผมนะ โอเคครับผมก็ผมก็ขออย่างนึงแล้วกันนะครับขอฝากเพจหน่อยแล้วกันนะครับผมนะก็เข้าไปกดติดตามเพจกันได้นะครับนะผมขอฝากเพจหน่อยแล้วกันนะครับผมนะก็เป็นเพจไม่ได้เพจสร้างใหม่แล้วก็ไม่ได้เป็นเพจ เก่านะครับผมนะเป็นเพจเก่าผมเองนะครับผมนะก็เป็นเพจเนี่ยที่เคยทำเพจขายโมเดลนะครับแล้วก็ขี้เกียจสร้างเพจใหม่ไงแล้วก็ขี้เกียจลบโพสต์เก่าๆด้วยก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยนะครับเป็นความทรงจำไปนะครับตอนนี้ผมก็เลิกขายไปแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่อะผมไม่ได้ขายจริงจังนะผมซื้อมาบางตัวผมเลิกเก็บอย่างเงี้ยผมต้องการเงินไปซื้อตัวใหม่ผมก็จะขายตัวที่แบบไม่ได้ต้องการแล้วนะครับไม่ได้ชอบนะครับเออ แต่ตอนนี้ผมก็เลิกขายแล้วนะครับผมนะก็เป็นเพจตามนี้เลยนะครับผมนะก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือจะค้นหาไปเลยก็ได้นะครับ PETCHXYZ นะครับตามชื่อเลยนะครับตัว P เป็นตัวใหญ่นะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมงานที่เหลือเป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับถ้าไปค้นหาเป็นตัวใหญ่หมดเดี๋ยวจะไปเจอเพจเก่านะครับที่เป็นคนติดตามสองคนนะครับผมนะครับแนะนำเป็นเพจ PETCHXYZ ที่สร้างขึ้นมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับผมนะเออก็เป็นลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับขอฝากหน่อยแล้วกันนะครับนะฝากไปกดติดตามเพจหน่อยนะครับเวลาผม live stream หรือมีกิจกรรมแจกของรางวัลเกี่ยวกับเกม NXB เกม Slam Dunk นะครับแล้วก็เกมอ่าวัตพีทบัตตี้รัตเกมต่างๆที่ผมเล่นเนี่ยนะครับผมนะก็จะมีข่าวสารแจ้งในนั้นนะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้อัปเดตทาง YouTube เนาะบางทีเนี่ยไปไลฟ์สดจะย้ายไปไลฟ์สดในเฟซแล้วนะครับนะส่วนของผมนะครับนะก็ตามไปดูกันได้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจอย่างมากสำหรับคนทำเลยนะครับผมนะวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม